จากพะยอมครับ
ฮะ
พะยอม
พะเยา
อยู่อยุธยา
อ๋ออยู่อยุธยา แต่ลูกค้าพี่ก็มีอยุธยาเยอะนะ ใครแนะนำหนูมาเนี่ยหรอ
ดูพี่ในเฟซ
อ๋อ อันนี้พี่เอ็มจะบอกนะเล็บมันไม่มีแต่ว่าหนูเจ็บในซอกถ้าเล็บไม่มีเจ็บอยู่ในซอกอ่ะหนูเคยปวดตุ๊บๆไหม
<laughs> เคยครับเวลาเหมือนใส่แล้วไปโดนครับ
อ่าฮะกลางคืนปวดไหม
ไม่ครับ
ตรงนี้หนูเจ็บไหม
ไม่ครับ
เวลาถ้าเกิด เวลาเราอาบน้ำช่วงที่เรานอนนะคะ ในซอกนิ้วอะค่ะสำคัญนะคะ ร่องมันจะค่อนข้างที่จะลึกหนูจะต้องเอาสำลีกดลงไปในซอก กด เข้าไปอย่างนี้ ดูดน้ำในซอกให้แห้งอย่าให้น้ำมันเข้าไปขังนะคะ
ครับ
แล้วก็ทิ้ง ห้ามเอาสำลีคาไว้นะแค่เราซับน้ำ เล็บน่ะนิดเดียวแต่พี่เอื้อมดูแล้วมันเป็นตำแหน่งของหนังแห้งมากกว่า หนึ่งสอง ออกแล้วลูก มีเล็บด้วยแล้วก็มีหนังแห้งตรงนี้ด้วย หนึ่งสองอีกทีหนึ่ง เห็นไหม ทีเนี้ย เสร็จจริงอ่ะหนูลองกดดู อ่ะลูกกดเลยว่าหนูรู้สึกยังไง
อันนี้เหมือนออกหมดเลย
อะไรนะคะ
เหมือนออกหมดเลยครับ
อ๋อเหมือนออกหมดเลยแต่ที่หนูไปตัดมาหนูรู้สึกว่า
ครับ
มันไม่ใช่อาการแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือออกหมดแล้วนะ ทีนี้หนูจะต้องไม่ตัดเข้าซอกอีกแล้ว นะคะ เดี๋ยวพี่ก็ ทำแผลให้